สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cb.me วันนี้เป็นวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์รักษ์ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์นะคะ เอาละค่ะมาฟังคำพยากรณ์กันดีกว่า คนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันพุธแล้วก็วันศุกร์เนี่ยนะคะ วันเนี้ยคุณอาจจะต้องหงุดหงิดใจนะ ยุ่งยากใจนะคะ กับบุคคลรอบข้างเนี่ยที่อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนเอาแน่เอานอนไม่ได้ อย่าไปใส่อารมณ์กับเขามากนักนะคะ อย่าไปใส่ใจ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพจิต แต่ดวงคุณดีในเรื่องของการเงินกับโชคลาภนะ ถือว่าเป็นวันของคุณเลยทีเดียวแหละ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันเสาร์แล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะคะ ผ่านฉลุยนะคะ คล่องตัวดีเลย ความสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ ก็ยังลื่นไหลได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะติดต่อประสานงานอะไรกับผู้คนเนี่ยเรียกว่าผ่านฉลุยเลยนะคะ วันนี้เหมาะที่จะเริ่มโครงการใหม่ๆนะคะ หรือการต่อยอดธุรกิจนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกว่าจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของการเดินทางค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความล่าช้าเกิดขึ้น และไอ้ความล่าช้าเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆไป สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเทาสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีเขียว แล้วท่านที่จะสักการะนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ ก็ให้ไปขอพรกับหลวงพ่อบ้านแหลม พระพิฆเนศแล้วก็พระศิวลีค่ะ แล้วเครื่องประดับเสริมดวงนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ให้ใช้เครื่องประดับสีทองค่ะ นิลหรือเพชรก็ได้นะคะ สวมใส่ติดตัวไว้จะเรียกความเป็นมงคลให้กับเรา สำหรับคนที่เกิดในวันนี้ค่ะ หรือเกิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับการสร้างถาวรวัตถุหรือการทำบุญสร้างพระนะอานิสงส์ตรงนี้ค่ะจะทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครอบครัวมั่นคงเป็นสุขนะคะ ฐานะก็มั่นคงด้วย อาหารที่เราจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานนะคะ ต้องมีฟักอยู่ในอาหารนะ จะเป็นฟักเขียวก็ได้ฟักทองก็ได้นะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะทำอะไรมันจะเพิ่มพูนนะคะ การเงินเพิ่มพูนนะคะ หน้าที่การงานก็เจริญก้าวหน้า จะมีอยู่มีกินนะคะ เหลือเก็บเหลือใช้นะคะ มีให้เราได้เก็บออม เราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 026 แล้วก็ 76 รอบนี้ตัวเน้นเลข 2 เข้ามาในหลัก 10 บนค่ะ แล้วก็ในชุดจับคู่นะ ก็มีเลข 62 ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 141 แล้วก็ 25 รอบนี้ตัวเน้นเลข 1 ค่ะ เข้ามาในหลักร้อยบน แล้วก็ยังเข้ามาในหลักหน่วยบนด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเลข 5 ค่ะ เข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะ ชุดจับคู่เนี่ยนะคะก็ยังมีเลข14นะคะอันนี้เป็นตัวกลับของ2ตัวบนนะแล้วก็ยังเข้า2ตัวล่างตรงๆด้วยนะคะในชุดจับคู่เนี่ยก็คือเลข25ส่วนในรอบ 19.30 ดอเลขที่ออกคือ943แล้วก็79รอบนี้ตัวในเลข4เข้ามาในหลัก10บนค่ะแล้วก็เข้ามา2ตัวบนของชุดวินด้วยนะคะคือเลข43มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่15กุมภาพันธ์2566ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข4เลข5เลข3เลข1เลข0ในไปที่เลข4กับเลข5ชุดจับคู่42 46 47 48 49 25 65 75 85 95แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข3เลข1เลข6เลข7เลข5เน้นไปที่เลข3กับเลข1ชุดจับคู่30 32 34 38 39 01 21 41 81 91และในรอบ 19.30 ด.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข5เลข4เลข6เลข9เลข7เน้นไปที่เลข5กับเลข4ชุดจับคู่50 51 52 53 58 04 14 24 84 34นะคะก็เป็นทั้ง3ช่วงเวลาของวันพุธเลยค่ะทุกท่านค่ะจิตที่เป็นกุศลนะคะการทำทานนะคะจะนำมาซึ่งความ ร่ำรวยนะคะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับทุกคนและชีวิตแล้วก็มีความสุขด้วยพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ